สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา 2RS Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับครับผมวันนี้เราก็มีแปลงที่สวยที่จะนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ในอำเภอบางเลนนะครับ เป็นแปลงที่ทำเลโอเคเลยครับ แปลงดีนะครับเพราะว่าถนนเนี่ยนะครับทางเข้ามานะครับ ถ้าเลยไปก็จะเป็นวัดไผ่ลุงวัวนะครับ ก็จะผ่านอบต.มา 400 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นอบต.บัวปักท่านะครับ เพราะว่าเราอยู่ตำบลบัวปักท่านะครับ ตรงหน้าปากซอยก็จะเป็นร้านค้าร้านอะไรนะครับ ก็ใครมาซื้อที่ตรงนี้ก็หาของกินง่ายนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาจากปากซอยนะครับ ก็มายังซอยทางเข้าก็เพียง 1 กิโลครึ่งนะครับนี่นะครับทางเข้าก็จะเป็นบ้านคน ก็จะปลูกเป็น ไม้ประดับขายนะครับอันนี้ซอยเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าไปอีก 500 เมตรนะครับ เส้นนี้ก็สามารถไปทะลุ อีก ทางเลียบถนนเลียบคลองนะครับ แล้วก็ไปยังหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามา 500 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็ถึงแปลงที่ดินนะครับ แปลงที่ดินของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับว่าแปลงที่ดินเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้มี เป็นแปลงที่ดินในจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้อยู่อำเภอบางเลนนะครับ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวานะครับ แปลงที่ดินเป็นลักษณะ เป็นร่องสวนนะครับเป็นร่องสวนเก่านะครับ นี่ครับเป็นร่องสวนเก่านะครับ ตรงในร่องก็มีน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีต้นกฐินขึ้นมานะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับอยู่ใน อำเภอ บางเลนนะครับ นี่ครับเป็นร่องสวนนะครับ ใครจะปลูกบ้านก็ถมที่อีกนิดนึงนะครับ และส่วนที่เหลือก็ทำ ปลูกต้นไม้ปลูกทำสวนทำไรได้นะครับ ตรงนี้ เดินเข้ามาด้านใน ด้านลึกจะลึก 35-36 เมตรนะครับ ส่วนด้านกว้างก็ กว้างประมาณ 21 เมตรนะครับ ด้านกว้างติดถนน เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยนะครับตรงนี้ นี่ครับเสาปูนของเรานะครับ ตรงนี้ หลัก แล้วก็ ด้านหน้าก็จะติดถนนยาวประมาณ 21 เมตรนะครับ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ตรงนี้ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องสวน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ทำสวนได้แล้วครับ ปลูกบ้านได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ห่างจากถนน ที่ไปวัดไผ่ลงวัวนะครับ ห่างเข้ามาเพียงกิโลกว่านะครับ ก็เข้ามา ตรงนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ถนนคอนกรีต ถ้าเลยแปลงของเราไปนิดนึงก็จะเป็นบ้านคนนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีน้ำมีไฟนะครับ แต่ว่าก็ต่อได้นะครับ จากบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ต่อมานิดเดียวครับ มีน้ำประปาไฟฟ้านะครับ นี่เรามาอยู่ท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยว เราข้ามร่องไม่ได้นะครับ ถ้าใครซื้อก็สามารถทำสวนได้เลยนะครับ ตรงนี้ เป็นร่องสวนเก่านะครับ เคยเป็นสวนเกษตรที่เขาทำเป็นร่อง ปลูกต้นมะม่วงนะครับ ตรงนี้ ก็ เดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็ถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับ ชุมชนแล้วก็ใกล้ๆบ้านนะครับ บ้านห่างกันก็ประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับ นี่ครับบ้าน ถ้าเลยไปก็จะเป็นคลองนะครับ ส่วนด้านนั้นก็ออกได้นะครับ ออกได้2ทางครับ ส่วนบ้านนี้เขาจะต่อไฟมาจาก ฝั่งเลียบคลองตรงนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับ แปลงที่ดินของเรา อันนี้ก็ ตรงนี้ครับหลัก ไปหา ด้านหลังครับยาว 36 เมตรนะครับ แล้วก็หน้ากว้างสวยๆนะครับ ปลูกบ้านได้นะครับ อันนี้บรรยากาศก็ถือว่าโล่งโปร่งสบายนะครับ แล้วก็เดินทางถือว่า เดินทางสะดวกนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ธรรมชาติ แล้วก็ใกล้ๆกับถนน ที่จะไปวัดไผ่ลงวัว แล้วก็ถ้าไปเส้นทางหนึ่งก็ไป ยังถนน 340 นะครับ ไปสุพรรณบุรีนะครับ แถวนี้เขาก็ทำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะตอนเข้ามาก็เห็นปลูกเป็น อะไรนะเป็นปลูกไม้ขายนะครับ เป็นไม้ประดับขาย
เดี๋ยวเราขับรถไปดูนะครับ ตรงท้ายแปลงนะครับ หลังจากผ่านแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปมันก็จะเป็นบ้านคนแล้วก็จะไปยังคลองนะครับ อันนี้ตรงริมคลองก็จะเป็นถนนเลียบคลองนะครับ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งทางหมู่บ้านนี้ก็มีหลายหลังคาเรือนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สัญจรผ่านเส้นทางเรานะครับ เพราะว่าเข้าออกสะดวกนะครับ แต่ก็สามารถเข้าออกอีกทางหนึ่งได้นะครับ แต่บางหลังก็เข้าออกทางนี้นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะอยู่ห่างจาก ถนน 340 นะครับ เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ ก็ห่างระยะทางจากแปลงที่ดินนะครับ ถึงตรงนี้ก็ 10 กิโลเมตรนะครับ ก็ห่างจากโรงงานเบียร์สิงห์นะครับ 8.5 กิโลเมตรนะครับแต่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 46 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวิ่งเส้นทางสะดวกมากนะครับ อันนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ แปลงนี้ 200 ตารางวานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ 22 เมตรนะครับ ก็ลึกประมาณ 36 เมตรนะครับ ซึ่งเราก็ขายเพียง 450,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาที่สำหรับปลูกบ้านนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถทำสวนทำเกษตรได้นะครับ ดินดีเลยครับตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ